คลิปนี้มีคำพูดที่หยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ใครที่เป็นเด็กอ้อๆที่มองยังไม่ขึ้นกรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ
แล้วมันใส่ชุดเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ย
แล้วมันเอาลงมาได้ไงวะ
ฮะ
วิ
ฮะ
ได้แล้ว
ไหนอะอ๋อ
<laughs> ตายตาย
มันเลยทีนี้
โอ้เอาวาด ไอ้เลขาดอีอิน
อิน อินไปไหนอะ
มาว่าอะไรดี
เฮ้ยเฮ้ยเบาเว้ย
นั่นนั่นสิว่าอะไรฮะ อ่ะฮะ ว่าอะไรดีคะสาวอื้อ
เงยเงย
ไอ้พระเอกมันสร้างกรรมอะไรมาวะ
รบกวนไม่เบียดที่
นี่ นี่ ดุน
อุ้ย
ดุน
วาดใครดีวะ วาดนี่ดีกว่า
วิ นี่นี่ ผีเสื้อเราจะว่าผีเสื้อน้อย วิ มีปากด้วย เออ มีปีกปีกปีก
ทำไมเส้นมันไม่นิ่งเลยวะ
นั่นสิ เส้นมันอันนี้ยากมากเลยอะ
ทำไมปากกามันสีอ่อนจังวะ
มีหัว เสร็จแล้วผีเสื้อ
นี่อะไรอ๋อ
นี่เพิ่มรูปภาพได้ด้วยอะคุณ
จบ นะ
ทำได้นะ
เฮ้ยแข็งเป้งเลยแม่
ทำไมเส้นมันเล็กได้แค่นี้เองเหรอ
แม่ อร่อย
ร้องแล้วนะ
อยาก
โอ้ย <laughs> วี
ก็ตามละเอียดดี
<laughs>
เสื้ออะไรวะ
ป้ามาป้าบอกว่า โอ้มาละเอียดไปลูก แล้วนอกนั้นเหลืออีกเกือบครึ่ง ไม่ถึง
ได้ไหม
เออหน่อยนึงอ่ะ ถ้ากระตำแบบยาว
ให้เพิ่มรูปภาพได้ด้วย ไอ้
แต่อยากไม่ได้
อะไรนะ
ไอ้
เพิ่มใครวะเพิ่มเพิ่มรูปเลย
เพิ่มรูปภาพ ไอ้
ไอวี
หมาดารามาคืนนี้แหละ
ลบดิ
ไม่ใช้เหรอใช้อะไรอ่ะเมฟิก
อยากเพิ่มไซส์ยังลบเพิ่มยังไงอะ
โอ้โหเนี่ยยังใหญ่ไม่
เล่นจอย
ยังใหญ่ไม่พอเองเหรอ
มันเล็กไปมันเออใช่มันเล็กไป
ก็ดูมึงวาดสิ
รู้ว่า <laughs> ผีเสื้อน้อย
แตกป่ะ ไหนไหนทำอะไร
แล้ววาดไม่ได้มันมันมันเส้นมันกระยึกกระยืออะ
เออทำไมเส้นมันเล็กปรับให้มันเล็กกว่านี้ไม่ได้หรอ
หั่นไปเลยลูก แม่แม่มาวางไว้ สองอันรอลูกชายมาตักแล้วก็หิ้ว
เอาละ เรามาจริงจัง ทำไมเส้นมึง
จริงจัง
เส้นมึงดูเข้มยัง
กดปากกา เอามามีเปลี่ยนเป็นเมจิกได้อะ
หืม
ขายเป็นทอดๆเงี้ยได้อยู่
อ๋อต้องกดแรงๆ โทรพอดี iPad กูทะลุ
<laughs>
ตัวเล็กนะ
นี่ ก็จะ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 เถอ
ทำอะไรได้
จะว่าน้องเคอเคอฉิง
ใช้ลูกชายอะไรวะ
โอ้ย ไม่ว่าแล้ว
กลับบ้านถูบ้าน
อ้าว
<laughs>
อะไรวะ
อะไร
เฮ้ยทำไมมันหายอ่ะ
เอ้า อะไรหาย
ทำไมอยู่ดีมันก็หายอ่ะ
เอ้า แก จูนหลุดอะ
เออเอาใหม่เอาใหม่
ถ้าว่าเราอ่ะไม่มีเวลาที่จะไปนั่นกับมัน แม่ไม่ไม่เคยมา
แล้วเรซูเม่จูน
การไอ้หนุ่มนี่มันก็ทำของมันมันเห็น
ไม่ยังไม่ได้ทำเลย
มันก็ทำ
อยากขอเบิ่งของคุณเวีย
เดี๋ยวก็ทำงานเอาใครทำงานก็ทำไป
ทำเองดีกว่าไม่ต้องเบิ่งใครแล้ว
กูไม่ คือกูไม่รู้ว่ากูจะสมัครอะจะสมัครอะไร จะไปอยู่ตำแหน่งไหน
ซี อี โอ
เออตำสมัครตำแหน่ง ซี อี โอ
อุ้ยกูลืมไปมันไม่ใช่ในไอบีดกูก็แบบแตะสองนิ้ว ความเคยชินอ่ะเนาะ
เราไม่ค่อยชอบเลยนี่แบบลูก
เปิดนี่ปีจีวี วาด วาด บอกเลย สมรรถภาพไม่ใช่
อุ้ยน่าเกลียดจุง
คุณ
โอ้ย เฮ้ย ไม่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  ไม่ตอนนี้
เฮ้ย อะไรเห่าทำไมเนี่ย
ดูนะ ดูดีๆนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ โน โฮ นี่ <laughs>
ก็ไอ้ไอ้ออฟนี่มันมัน
อันนี้เหรอ
โกงหรือมันไงแล้วเมื่อคืนมันยิง
เอา อ่อน
มันเมื่อคืนมันยิงไอ้นั่นอ่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
ยิงตายเลยแหละ
เออไอ้จ่าตาย
ฮะ เจ็ดเจ๊
ร้ายไปหมดเลย
เข้มอ่ะ น่าจะเป็นลูกไอ้คนที่ว่าเขา
<laughs>
คดีกันอ่ะ เป็นครูอ่ะ มันแล้วมันบอกว่าอย่าไว้ใจคนใกล้ชิด บอกกับใคร เพลงมันร้องอ่ะ
หอยหลอดเอ้ย
ว่าไอ้ออฟเนี่ยน่าจะไม่ใช่พระเอกนะ
คุณลบของมึงเอา
ไอออฟอะไม่ใช่พระเอกเรื่องเนี้ยแต่พระเอก ก็คืออะไรมันจะโกอะไรมันแบบ
<laughs>
แล้วมันยิงไอ้คนนั้นตายเลยนะ หรือมันอาจจะยิงปลอม
แล้วมันเป็นผู้กองผู้กอง
ๆเพราะว่าไอ้สี่คนที่ผู้หญิงคนนั้นไปยิงไอ้ที่เป็นจ่าตำรวจอ่ะ มันก็ยิงไม่ตายหรอกมันไปทำงานเมืองอื่น
งั้นหนึ่งนะ
ที่ว่าเป็นสายลับอ่ะ
ใหญ่จัง แต่ละคน
ไม่มันตำรวจนะ ไปเป็นสายให้โจรหมดเลย ส่งไปเป็นสายลับ
เอาเรื่องกินข้าวไง
สองอัครกิยา ไม่มันมันเหมือนกับว่า ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้จ่าคนที่ตายอ่ะมันก็เป็นลูกน้องไอ้รองสารวัตรใช่ป่ะลูกน้องไอ้ท่านรองอ่ะ
เล่น เล่นอะไร
อ๋อต้องกินมาหลักไง
lovely มาก
กับลูกน้องท่านรองอ่ะ
เออ
นี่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 ต้องเพิ่ม
เมื่อคืนนี้ดูเอ้าไอออฟมันเหมือนมันมันโกงเหมือนกันวะ
ดงดิบ อุ้ย หัวแดง หัวแดง
แล้วใครมันยืนวะ
<laughs> ทำไมพวกเราเป็นคนอย่างนี้กัน
ใช่ดิ
ไอ้เจะพวกบาปนะ
วาดรูปดีๆไม่ได้แหละ ทำไงดี
นี่ วงกลม อ้าว
เอ้ยมันทำได้ด้วยเหรอโอ้
มันมีอยู่ตรงไอ้เนี่ย
ไม่อยากรู้ว่า
เออตรงข้างๆแถบอ่ะ มันมีอยู่อะ
ทำไมออกมาเป็น
ทำความสะอาดแป๊บ
วิ
อ้าวหาย กดเคลียร์เริ่มหายเลย
ไม่สามารถโหลดไฟล์ได้ เอ้า หลุดนะคุณ
เข้ามาเข้ามา
เอามันมาเล็กจังเลย
เล่นกี่เรื่องกี่เรื่องก็โกงไม่กี่เรื่อง
ขยายอยู่ใจเย็น
อ๋อ
ขยายไงวะ
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มภาพ
มันโกงดีนะเว้ย
ขยายไม่ได้
ไม่โกงก็เป็นของผี
มึงก็ขยายไม่ได้
อ้าว
เราไม่เข้าใจเพราะว่าภาพปัจจุบันน่ะมันก็มีคาถาสิงอยู่ แต่ทำไมมันไม่ใช่ของจริง
อย่าโอ้ย
หรืออะไรมันขาดไปสักอย่าง
เออหายแล้ว
เย้
เอ้ย
อุ้ย เอ้า <laughs> อีอีนารูโตะคุเอ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
<laughs> ซาสึเกะ โอ้ยตาย ล้างเฟรม อ้าว คนสวย
ทำไมมัน หลุดบ่อยอย่างวะ
<laughs> อี เราจะไม่ให้เกิดความ horny ในนี้
เธอทำได้งั้นหรือ
<laughs> ไม่ได้แล้วคือคุณเนี่ยตัวต้นเริ่มเลย เรามาดูกัน นี่ เรามาวาด หา
หอยตาก
เรามาวาดดิกกันเถอะ
ที่ฉีดตูด
<laughs>
หอยตาก
ไหนอะหอยตากมันมันโหลดอยู่อะโอ้ โอ้ my god
ศาลเจ้า
โอ้ my god ไอ้ตากระดึบ
ไวไฟ
ผมว่าผมจะทำละเอียดกว่านี้
กระดึบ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 
หรือว่าผมกินในอันที่มันทำละเอียดไปแล้ว
อ่า
มันรวมกันไง มันกัดนะนะมันดังกอกแกกกอกแกก
หาอยู่อะ
ตอนเข้าห้องน้ำมันเหม็นเหม็นนะมันเหม็นในช่วงเย็นอ่ะช่วงนั้นไม่เหม็นอ่ะ
ใครมันจะ horny แบบแกได้วะวิว
<laughs> เราจะเพิ่มดิกศักดิ์สิทธิ์ เราอยากวาดดิกได้อะดิกที่แบบดิกจริงๆอะ
อ๋อถ้างั้นเรามีวิธี how to อยู่ใน อยู่ใน Twitter
<laughs> มีดิกเยอะเลยใช่ไหมคะ
หมกมุ่นเรื่องอย่างดิกโอเค
<laughs> ไม่เรื่องดิกเอาเรื่องมิวก็ได้ค่ะ
มิลกี้
มิวคือ เมื่อก่อนเราหมกมุ่นไม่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 เดี๋ยวนี้ก็หมกนี่หว่า
หมกมั่ว
หมกมั่ว
มั่วสุมเลยทีเดียว
บางโสด
เอ้ย วิ จู ว้าว เพิ่มขนาดปากกายังไง
ไม่รู้อะ อืม
เราเริ่มวาดหน้า หน้าฟินเฟอร์ตั้งแต่ตอนป ห้ามั้งจำไม่ได้ แบบเบื่อเบื่อก็วาดเบื่อเบื่อก็วาด ทำให้โตมานิสัยจังไรขนาดนี้
อยากจะบอกให้รู้ไว้ ว่า
เออ
วิวนั้นเป็นคนยังไง
เราเป็นคน horny
พ่อลากแล้วพ่อจะเอาไปมันไปทิ้งไว้ไหนอะ
ฮะ
แม่ ไม่ตัวเฮียจะไปทิ้งที่ไหน
<laughs> เอามาย่างกินเลยจูน
แม่ตัวเฮียกินได้ปะ อีแต่มันสกปรกอะ เขาบอกว่าที่ไหนมีตัวเฮียแสดงว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์ เฮ้ยวิวว่าอะไรวะ วิวว่าอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออมันมี ที่จริงอ่ะโอไปเจอลิงก์หนึ่งมาที่มันสามารถแชร์ร่วมกันได้แต่ว่ามันใช้ยากอะแล้วกูก็ใช้ไม่ค่อยได้ด้วย
กูก็เห็นที่เป็นที่มันเป็นวาดรูปอะ แบบที่มันสามารถวาดต่อกันได้อะ
<laughs> นี่ พอเราวาดหน้าเสร็จแล้วก็ต้องวาดตัว นี่คือแขน นี่คือขา ส่วนนี่ก็คือ super dick ไม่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 ต้องเซ็นเซอร์ด้วย
อือฮึ
ลบดีกว่าใช่ไหม มันใหญ่ได้เท่าไหนอะ
นี่มึงเลิกบ่นแล้วเหรอ
ฮะ
มิวเล่นได้แล้วเหรอ
อะไรอะเล่นอะไรอะ
เล่นในไหนโทรศัพท์คอม
อะไรอะ
หมายถึงที่มึงเล่นแจมอยู่เนี่ย
ในคอม
แล้วพี่เธอไม่ว่าเหรอ
คนละคอมอาคอมนี้คอมที่กูเรียนออนไลน์แล้วมันแหลกมาก คือเล่นได้แหละแต่มันแหลกคือคุณต้องแบกฉันอะ
อืม
งั้นแกก็รีบหาให้เจอ
เสียดายอะอินไปไหนไม่รู้อะ
โดนแม่ตีตายไปแล้ว
<laughs>
ทำเนียง
วันนั้นไปเจอวิธีวาดกล้ามมา แต่จำไม่ได้แล้ววาดยังไง
ไม่จำเป็นต้องวาดเพราะว่าไม่วาดอยู่แล้ว
เราอยากวาดเพราะเราอยากวาดตึ๊ดตึ๊ด อีฉันอยากได้
วาดไม่ได้
ทำไมอะ แบบมันไม่จุใจอะ
วาด วาดแล้วมันดูปลอมอะ
เออ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ เนี่ยนี่กูเป็นปัญหาอะไรกับตรงนั้น
ก็บางคนวาดแล้วแม่งสมจริงแต่บางคนนะวาดแล้วมันดูปลอมๆอ่ะ
อ๋อ
ก็มันโดนผีเข้าไง
โอ้ย <laughs> มันเป็นมันคืออะไร
อ้าวก็เหมือนคนเล่นของอ่ะเหมือนคนเล่นของของเข้าตัว หนังสัมภเวสี
อะไรนะอะไร
หืม
คอนดอมปะ
คอนดอม ก็ถุงยาง
<laughs> เออ นึกนึก นึกถึงไอเดเซลดอม
เฮลดอม
ตอนเรียนกับจิฟฟี่มันขำมาก
เตะคนของเลย
ไอตรงคอนโดมิเนียมอ่ะคือกูอ่านเป็นคอนดอมอ่ะแบบเออ ต้องเป็นคนยังไงอะก็มันคอนแล้วก็โดมิเนียมใช่ไหม
อือฮะ
กูอ่ะมันก็เขียนว่า C O N อย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนึงเดี๋ยวเคดูแป๊บนึง มันจะเขียนแบบเนี้ย เนี่ย คอนดอโดม มิ เนียมเนียมเขียนไงวะ
ไม่ใช่
สักเนียมไปแหละแล้วแล้วแล้วกูโฟกัสแค่ตรงเนี้ยเลย
ลูกของ
คอนโด
ไอ้ผู้ชายคนนี้
คนดม
ป่วยนี่
ตรงเนี้ย โอ้ยรู้สึกเจ็บซิกแพค ซิกแพคอ้าว ทำไมวาดไม่ได้อะ เพนหมดแล้วไงคุณค่ะ เออ นี่ ซิกแพค เจ็บซิกแพค นี่นี่ อันนี้ก้างปลา มีลูกกระเดือก มีหัวนมด้วย
อืม
<laughs> ว่าซิกแพคต้องมีหัวนมขาดไม่ได้ <laughs> ว่า นี่ไง
มันปรับขนาดยังไงวะ
นี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอบไม่เป็นนะ นี่จูนถุงยางแบบคอนดอมแบบมีกล้าม
ปรับไม่เป็นอ่ะ
ก็ได้ อุ้ย มันมัน
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
หลุดอีกแล้ว
เอา
อ๋อ ไม่หลุดมาแล้วมาแล้ว
โลมา นิรนาม แต่ละชื่อแม่ง อ๋อมีปลาไหล
ใช่ ผมเป็นคนใต้
ผมเป็นคนไทยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
เป็นคนไทยยังไง
นี่ มาเมื่อก่อนเวลาวาดกล้ามอ่ะก็จะวาดแบบมันมัดอะไรอะวาดกล้ามแขนอ่ะเหมือนยางมิชลินอ่ะ
โอ้นี่
ยางมิชลิน
นาย มองยาย จะกินไหมอ่ะไม่กินก็ไม่ต้อง ยกอะไรไม่พ้นเลย
โอ้ยวาดปากไม่ได้
<laughs> นี่ยางมิชลิน
เดี๋ยวด้วย ปั่นผ้า
เยอะๆ
แชลน
โอ้
จะลาบแล้วอ่ะ ก็เสื้อเราทำงานซักยังไม่เสร็จเลย
มีมีขา ขารีบๆหน่อย ขารีบๆแต่แล้ว คอนโดมไหม
โอ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
กูเห็นแล้วกู กูขำอ่ะ
อายบ้างเปล่าตัวเองว่าอะไรอะ
คอนดอมเวอร์ชันยางมิชลิน
ไปแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเขียนให้
เห็นแล้ว จิบจิบจิบ วิ ลบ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 
เอ้ยรูปกูหาย
ฮะ มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็กลับมา
ฮ่าฮ่าไม่กลับอ่ะมันไม่กลับ
เอา ทำไมไม่กลับอะของกูยังของกูยังเห็นของจูนอยู่อยู่เลยอ้าวจูนหลุด
เฮ้ย เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวอันนี้โอเพนใหม่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแล้ว
ถ้าประชุมแล้วหยุดหลุดบ่อยขนาดนี้ไม่ประชุมแล้วนะ
<laughs> คอนดอมเวอร์ชันยางมิชลิน เราเดี๋ยวเราลบตรงหัวนมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อน นี่ จิ้ว จิ้ว เฉย
เฮ้ย
ฮะ
ใครมาวาดรูปของกูวะ
ไหนอะ
ทำไมมันมีรอยอ่ะ
เอา
เฮ้ย
กูก็ยังไม่เห็นอะไร
ไม่นะปากฉัน
เอ้า ลบปากทำไมอะ
ปากมันเปื้อนอ่ะมันมันย้อนไม่ได้
คาวาอี้
ไม่สวยอ่ะ
<laughs>
เกลียดคอนดอม
คอนดอม
เกลียดคอนดอมกล้าม
คอนดอมค่ะ ขนาด X เอ้ยไซส์ เอ็กซ์ แอล มันมันว่าลำบากจังเลยวะ
เอ
เยี่ยมงั้นแกก็พิสูจน์เองว่าแกดีพอ ก็จะได้ทั้งเมียทั้งชีวิตทั้งตลาดโอ้โหบอกเลยเรื่องนี้คุ้มค่า ผู้หญิงมันเยียวยาได้ทุกอย่างจริง
อี
เริ่มเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้เวลา เก้าโมงเช้านะคะ ชุ่มฉ่ำรับหน้าฝน
เออบอย
horny
ไม่ยอมเลิกเนาะ
<laughs> ยังมิชลิน เอานี้จะมาวาดทะเลกันฮะ ทะเลก็ต้องมีน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำก่อน นี่น้ำ
โหเนี่ย รูห่างมาเลย
นี่คือน้ำ นี่น้ำนะ นี่น้ำ
ไหนวะไม่เห็นขึ้น
นี่ข้างล่างไงน้ำ
เฮ้ย มันเปลี่ยนสียังไงวิว อ๋อมันมีแค่นี้เองเหรอ
ได้มีแค่นี้ มันเปลี่ยนได้แค่นี้เองอะไรวะ มันแหลกอะโอเค มี
ต้นไม้ด้วยต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเหรอ ไม่มีสีน้ำตาล เอาผสมเองเลย มีแม่สีแล้ว
<laughs> รู้สึกเองไม่ได้
นี่ นี่
อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
วาดเขียวเขียว
วาดรูป
วาดเขียวเขียวก่อน
ทำไมเป็นอย่างนั้น
วาดหนูวาดแล้วไม่ถึงเพื่อนเหรอ
เขียวเลย
อ่าฮะ
นะถึงว่า
ถึง
ช่วยกันวาดอ่ะ
ทำไมมันเขียวเขียวอ่ะ
นี่ได้แล้วสีน้ำตาล <laughs> มันเป็นสีน้ำตาลไหม ออกแดงๆมากกว่า
เออ เออมันน้ำตาลอะไรวะ
น้ำตาลแดง
น้ำมันไม่ออกอ่ะอันเนี้ย
น้ำตาลเลย นี่